ครับพี่น้องผมนกเขาใหญ่สายคล้องกับมันทักวันจันทร์ย้ำบายๆแรงๆนะครับนี่หาโมงครับ นี่ก็จะเอา คลิปมาฝากครับอ่าลูกไซเพชรมงคลครับมาให้ชมครับ ว่าพัฒนาไปถึงไหนล่ะครับนกหกเดือน พอหนึ่งกุกแม่หนึ่งกุกลูกออกมาเรียวตันครับ นี่ครับ อันนี้เป็นนกลูกป้าครับ มีลูกป้ากำลังคู่ขน อันนี้เป็นนก ของทีมงานไหมาครับเป็นนกนางงำหมากลูกครับ ยุงสีตลอดเลยพี่น้องเนี่ย นี่ครับ กำลังขึ้นครับพี่น้อง อืม อืม นี่ครับพอตากแดดด้วย นี่ครับพอเพชรมงคลครับตากแดดครับไม่ค่อยได้เจอแดดพี่น้องเอาไว้ในบ้าน อืม นี่ครับ สำเนียงขันยนต์ก็คือพอแหละพี่น้อง บ่ต่างกัน นะเดี๋ยวผมดิ ให้เบิ้งนี่พี่น้องเดี๋ยวดิเปิดผายเบิ้งครับ นี่นกคู่คนนี่เลย ลูกปลาลอยพี่น้องพ่อแม่ปลา อ่า ปล่อยคู่นี้อัดกัน ฮะ เลี้ยงแล้วจับบอกเลี้ยงมากันพี่น้องพูดเลย เลี้ยงใส่มากันมาแต่หน่อย อืม อืม อายุหกเดือนไล่กันครับพี่น้อง อืม วัยรุ่นหกเดือนพี่น้อง เนาะ จังได อืม ผู้ก็คือพอเลยพี่น้อง ขันโยนก็คือ ขันโยนก็คือพอ แต่สำนวนเรียกนี่สิได้แม่จักหน่อยหนึ่ง แต่ว่ามีตั้งเดียวเป็นหลิวครับ อืม อืม บ่อยากปล่อยมันหลายปานนี้เนาะเห็นกัน นี่ครับ เอา นี่ครับลูกปลา เป็นคนครับพี่น้อง ทั้งใดก็ขอจบคลิปไปเพียงนี้ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมผมนกเขาใหญ่สายคลอง ไปแล้วครับผม เอา